ผมสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับผมพี่ๆน้าๆทุกท่านครับ วันนี้ก็พบกับช่อง แซมอีสานบ้านโคกอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิป ทดสอบว่าวนะครับ เป็นว่าวจากก้านมะพร้าวนะครับ เป็นว่าว น่าจะเรียกได้สองชื่อครับ เป็นว่าวปักเป้าครับ เป็นว่าวอีลุ้มครับ ว่าวปักเป้าก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ เป็นว่าวที่ทำง่ายครับ ทำจากไม้ ไม้ก้านมะพร้าวนะครับก้านมะพร้าวคลิปถ้าใครอยากสนใจอยากทำนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมมีคลิปทำว่าวตัวนี้นะครับ แต่คลิปนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับ วันนี้ก็ลมดีมากดูเสื้อผมดีครับ ดูโอ้โหลมดีครับวันนี้บรรยากาศก็ดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็จะปล่อยเลยนะครับ ปล่อยตรงนี้ไม่ต้องส่งนะครับ ลมมันดีครับผม ว่าวตัวนี้ขึ้นดีครับผมว่าวอีลุ้มครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ว่าปักเป้าก็ได้นะครับทำจากก้านมะพร้าวครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับเพื่อนๆดูครับผม นะครับ ผมจะปล่อยแล้วนะครับ ไอ้ โอ้ ตามเป็นกำลังใจด้วยครับ แล้วเราจะมาลงกระดาษกันเลยนะครับผม กระดาษแก้วที่เราซื้อมา ราคาก็ถูกครับผมแผ่น5 บาทครับ ก็มีหลายสีครับ แต่วันนี้ก็จะ ใช้เป็นสีเหลืองแล้วกันครับผม จากนั้นเราก็วาง ว่าวลงไปเลยนะครับ กาวทับไว้ครับ ตลับเมตรทับไว้ก่อนนะ ใช้เป็นกาวนะครับกาวลาเท็กซ์
มีดนะครับกรีดเลยครับผมเพื่อน โหลมดีด้วยครับผม ต้องรีบทำนะครับเพื่อนๆกรีดมาอย่างนี้ครับผม
นั้นใช้กาวนะครับ
ลงไปเลยครับ
ลงไปเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับส่วนหัวครับต่อไปครับส่วนปีกครับ ค่อยๆทาครับเพื่อนๆ แล้วก็พับใส่เลยครับเพื่อนๆ นี่ใกล้แล้วเพื่อนๆ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับผมสวยงาม นะฮะ เรียบร้อยครับ นี่ครับผม นี่ครับ มาเพื่อนๆไปทดสอบกันเลยครับผม จริง เพื่อนๆไปแล้วครับผม โอ้ยไปแล้วครับเพื่อนๆไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วนี่ครับนี่ครับโอ้ปล่อยไปแล้วครับขึ้นดีครับนี่นี่ นี่นี่ โอ้โหสูงริ้วเลยครับสูงริ้วเลย นี่ครับเพื่อนๆ เป็นว่าวอีลุ้มนะครับผมขึ้นดีครับผม ปล่อยไปยาวเลยครับนี่ นี่นี่นี่ไปแล้วครับไปแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โห ขึ้นแล้วครับนู่นครับนู่นครับ สู้ลมเลยครับสู้ลมวันนี้ลมดีครับผม โอ้โหอย่างสวยครับผม นี่สีเหลืองด้วยครับผมเลือกกระดาษติดกระดาษแก้วนะครับผมเพื่อนๆก็ เป็นอันขึ้นดีนะครับผมเป็นว่าวตัวนี้ที่ผมบอกในคลิปที่แล้วครับผมทำง่ายขึ้นง่ายครับผม ว่าวตัวนี้ครับ โอ้โหสวยงามครับผม โอ้โหขึ้นดีมากครับผม ขึ้นดีครับขึ้นดีครับโอ้โหนี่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 สายหาลมครับนี่นี่นี่ นี่ครับผมขึ้นดีครับนี่นี่ นี่สุดยอดเลยนี่นี่ ฮ่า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  ครับเพื่อนๆก็ คลิปนี้ก็โอเคนะครับขึ้นสวยงามมากครับว่าวตัวนี้ใช้เป็นด้ายเย็บผ้าเหมือนเดิมครับ ว่าวขนาด 30 เซนครับดูครับ ขึ้น ปล่อยแค่นี้ก็อยู่แล้วครับติดลมง่ายครับผมว่าวตัวนี้เป็นว่าวที่ติดลมง่ายมากเลยครับ ถ้าเพื่อนๆก็ อยากทำตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่านี้ผมทำจากก้านมะพร้าวนะครับก็เป็นว่าวอีลุ้มนะครับบ้านผมเรียกว่าวอีลุ้มครับผม เพื่อนๆทางเพื่อนๆเรียกอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผมว่าวตัวนี้มีชื่อเรียกอีกหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเพื่อ จะได้ทำเป็นว่าวจากก้านมะพร้าวให้ดูนะครับผมมีคลิปทำแล้วก็ คลิปวิ่งให้ดูนะครับเพราะว่า จะแยกคลิปกันนะครับเพราะว่าคลิปมัน จะยาวเกินไปนะครับกลัวเพื่อนๆเบื่อก่อนนะครับก็เลย แกะเป็น2คลิปนะครับฝากติดตามนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ